คุณเบื่อกับการหาอุปกรณ์ทำครัวที่เหมาะสมกับการทำอาหารจานพิเศษของคุณหรือเปล่าคะ ตอนนี้คุณไม่ต้องทำแบบนั้นอีกแล้ว ไม่เพียงแต่ประหยัดเวลาที่คุณต้องอยู่ในครัว แต่คุณจะปรุงอาหารได้หลากหลายมากขึ้น และคุณจะได้รับสารอาหารและรสชาติดีเยี่ยมจากอาหารได้อย่างเต็มเปี่ยม RenaWare ผลักดันศิลปะการทำอาหารในระดับเหนือชั้น ด้วยชุดหม้ออบแรงดัน Nutrex 5 ชิ้นที่ไม่เหมือนใคร ชุดหม้ออบนี้ให้ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพการปรุงอาหารจานเด็ด ให้ครอบครัวคุณได้ภายในเสี้ยวเวลาของการปรุงอาหารตามปกติ เนรมิตอาหารด้วยชุดหม้ออบเพียงชุดเดียว มหัศจรรย์คู่ครัวจริงๆค่ะ เริ่มด้วยหม้ออบแรงดัน Nutrex ขนาดความจุ 9 ลิตร หม้อสแตนเลสคุณภาพสูงด้วยเทคโนโลยีล่าสุด คือหม้ออบแรงดันที่มีคุณภาพชั้นเลิศ การทำอาหารภายใต้แรงดันจะช่วยรักษารสชาติอาหารของคุณ และเมื่อทำอาหารได้ร้อนกว่า จึงทำอาหารได้เร็วขึ้น ใช้เวลาเพียง1 ใน 3 ของวิธีทำอาหารทั่วไป ต้มถั่วได้ใน 20 นาทีแทนที่จะเป็น 1 ชั่วโมง นึ่งดอกอาร์ติโชกให้สุกพอดีในเวลาไม่ถึง 20 นาที อบเนื้อทั้งชิ้นเพียงแค่ 40 นาที คุณไม่ต้องขอให้แม่ค้าเลือกเนื้อให้คุณอีกแล้ว แม้แต่เนื้อชิ้นเหนียวๆยังออกมาได้นุ่มลิ้นจริงๆ ด้วยความจุถึง 9 ลิตรทำให้คุณเนรมิตอาหารจานอร่อยให้ทั้งครอบครัวได้อย่างง่ายดาย และด้วยระบบการทำอาหารแบบปิดฝา อากาศภายนอกไม่สามารถทำลายคุณภาพหรือรสชาติอาหารได้ ผักยังคงสีสวย แม้แต่ข้าวที่หุงก็ออกมาสุกพอดีน่าทานทุกครั้ง เมื่อตัวบอกระดับแรงดันถึงระดับที่เหมาะสม จากนั้นลดความร้อนลงเพื่อรักษาระดับแรงดันจนกว่าอาหารจะสุก หม้ออบชุดนี้มี 6 คุณสมบัติ เพื่อให้การปรุงอาหารด้วยแรงดันนั้นสามารถควบคุมได้อย่างปลอดภัย ประหยัดเวลา พลังงาน และได้รสชาติโภชนาการสูงสุด ด้วยหม้ออบแรงดัน Nutrex จาก RenaWare แต่ช้าก่อนเรายังมีดีมากกว่านั้น บ่อยครั้งที่คุณเตรียมทำพาสต้าให้ครอบครัวคุณ แต่ไม่ชอบความเลอะเทอะใช่ไหมคะ หม้อต้มพาสต้าสะดวกใช้นี้ให้คุณต้มเส้นพาสต้าได้อย่างง่ายดาย นวัตกรรมอันชาญฉลาดนี้ทำให้คุณต้มและเทน้ำทิ้งในขั้นตอนเดียว เพียงแค่ใส่หม้อต้มพาสต้าสเตนเลสออกแบบพิเศษลงในหม้ออบแรงดัน แล้วใส่น้ำจนเกือบถึงช่องด้านบนสุด ปิดด้วยฝาที่มีมาให้ ต้มจนเดือด ใส่เส้นพาสต้าลงไปในหม้อ ปิดฝาและลดความร้อนให้เดือดช้าๆ หม้อต้มถูกออกแบบพิเศษจึงสามารถป้องกันน้ำเดือดล้นออกมาเมื่อฝาปิดอยู่ เมื่อสุกแล้วให้ยกหม้อขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วเสิร์ฟพาสต้าได้ทันที ไม่ต้องยกหม้อหนักๆไปที่อ่างล้างจานเพื่อผ่านกระชอนอีก ทำเส้นพาสต้าเหนียวนุ่มด้วยวิธีง่ายๆค่ะ ยิ่งกว่านั้น หม้อนี้ยังอเนกประสงค์ คุณสามารถใช้หม้อขนาด 9 ลิตรและฝาปิด เป็นที่นึ่งกุ้งหอย ฝักข้าวโพด หรือใช้เป็นกระชอน ชุดหม้ออบมหัศจรรย์นี้จะนำไปใช้กับงานอื่นได้ไหม กระชอนสเตนเลสที่ทนทานจะเพิ่มความสามารถให้คุณ เพราะคุณไม่ต้องง้อเครื่องทอดกรอบเพื่อทอดเนื้อ มันฝรั่ง หรืออาหารอื่นๆอีกต่อไป ตอนนี้คุณก็สามารถทำอาหารได้สารพัดด้วยชุดหม้ออบแรงดัน Nutrex จุ่มกระชอนลงในน้ำมันร้อนๆ เพื่อทอดกรอบหรือลงในน้ำเดือดเพื่อลวกผัก เมื่ออาหารสุกแล้วแค่ยกกระชอนขึ้นแล้วแขวนบนปากหม้อเพื่อสะเด็ดน้ำหรือน้ำมัน หรือจะใช้เป็นกระชอน ใช้เป็นตะกร้าล้างผักผลไม้ได้อีกด้วย ด้ามจับที่ถอดเก็บได้เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บ ชุดหม้อมหัศจรรย์คู่ครัวนี้เรียกว่า Completer Set เพราะว่าคุณสามารถใช้คู่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ RenaWare ได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ รสชาติอร่อยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ทำหม้ออบดัชโดยนำภาชนะ 5 ลิตรมาครอบวางบนหม้ออบ หรือวางตะแกรง 6 ลิตร เพื่อนึ่งข้าวหรือผักในขณะที่ใช้หม้อชนิดอื่นอยู่ ชุดหม้ออบแรงดัน Nutrex 5 ชิ้น Completer Set จะให้ความสะดวกสบายไม่ว่าจะปรุงอาหารโดยใช้แรงดัน นึ่ง ลวก ทอด ต้มพาสต้า ทำอาหารด้วยหม้ออบแบบดัช ต้มซุป หรือตุ๋น คุณและครอบครัวจะได้ลิ้มรสอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยทีเดียว ให้รางวัลกับชีวิตด้วยชุดหม้อมหัศจรรย์ Nutrex Completer Set จาก RenaWare ประสบการณ์การทำอาหารที่สุดยอด